สวัสดีครับนี่คือ TV 360 องศากับผมธนินทร์วัฒน์พัฒนวีรคุณนะครับวันนี้เราจะมาติดตามภาพรวมลักษณะอากาศสัปดาห์นี้ครับ สัปดาห์นี้เข้าสู่สัปดาห์สุดท้ายเดือนพฤษภาคมที่ถือเป็นสัปดาห์ที่มีนัยยะของความแปรปรวนทางด้านอุตุนิยมวิทยาที่น่าจับตามองอย่างยิ่งเลยนะครับจากกราฟิกข้อมูลอากาศของครอบครัวข่าว 3 ตอนนี้เราเจอกับปัญหาครับก็คือลมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมประเทศไทยซึ่งลมเนี่ยครับเป็นลมที่ส่งสัญญาณของการเข้าสู่หน้าฝนไทยนั้นตอนนี้ได้อ่อนกำลังลงอีกแล้วครับทำให้ฝนทางด้านรับลมก็คือทางด้านตะวันตกของประเทศตั้งแต่เหนือจดใต้รวมทั้งภาคตะวันออกนั้นช่วงนี้ฝนจะลดลงทำให้คนที่ไม่ชอบฝนอาจจะบอกว่าดีแต่สำหรับคนที่ต้องการฝนแล้วนี่กำลังบอกถึงสัญญาณความผิดปกติของหน้าฝนไทยปี 2557 อย่างชัดเจนเพราะว่าได้กลายเป็นอุปสรรคสำคัญที่ทำให้ฝนตกไม่ต่อเนื่องในประเทศไทยครับและกำลังจะผ่านให้เรายังเข้าสู่หน้าฝนอย่างเป็นทางการไม่ได้เสียทีนะครับเรื่องนี้ตอกย้ำด้วยสถิติข้อมูลการเข้าสู่หน้าฝนไทยในรอบ 5 ปีที่ผ่านมาของกรมอุตุนิยมวิทยาก็พบว่าปีที่เราเคยเข้าสู่หน้าฝนช้าที่สุดก็คือปี 2553 ครับก็คือเข้าวันที่ 21 พฤษภาคมนะครับดังนั้นปีนี้ 26 พฤษภาคมแล้วกรมอุตุนิยมวิทยายังประกาศการเข้าสู่หน้าฝนไทยไม่ได้จึงแสดงว่าเรากำลังเข้าสู่ช่วงฤดูกาลแปรปรวนผิดปกติและกำลังทำให้ปีนี้เราอาจจะเข้าสู่หน้าฝนช้าที่สุดอย่างน้อยก็ในรอบ 5 ปีก็ได้นะครับ นายสุรพงษ์สารปะโฆษกกรมอุตุนิยมวิทยาอธิบายว่าตอนนี้ครับยอมความกดอากาศต่ำสัญลักษณ์รูปตัว L เนี่ยครับที่ปรากฏอยู่ที่อินเดียกำลังเป็นตัวการสำคัญที่ดึงให้ลมในภูมิภาคเข้าไปหาทำให้ลมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมประเทศไทยนั้นเกิดความปั่นป่วนจนมีกำลังไม่แรงพอที่ทำให้เรามีฝนตกต่อเนื่องให้เข้าสู่หน้าฝนได้ในสัปดาห์นี้นะครับจึงน่าจับตาว่าเมื่อสัปดาห์นี้ฟ้าฝนไทยยังคงไม่เป็นใจนะครับแล้วเราจะเข้าสู่หน้าฝนได้เมื่อไหร่ถือเป็นสัญญาณความผิดปกติของฤดูกาลที่เราต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิดนะครับ ส่วนลักษณะอากาศของวันพรุ่งนี้เป็นอย่างไรเราจะมาติดตามกันต่อเลยนะครับ ตอนนี้ครับลมตะวันตกกำลังอ่อนพัดปกคลุมประเทศไทยทำให้ด้านรับลมทางตะวันตกของประเทศตั้งแต่เหนือจนใต้และภาคตะวันออกจะมีฝนลดลงนะครับฝนในประเทศไทยตอนบนจะอยู่ในเกณฑ์ 20-40% ของพื้นที่ระวังความร้อนตอนกลางวันพรุ่งนี้ร้อนสุดอยู่ที่ภาคเหนืออีสานกลางครับ39 องศากรุงเทพชายย่อยร้อนสุดพรุ่งนี้ 37 องศาครับสภาคใต้พรุ่งนี้ฝนลดนะครับคลื่นลมก็ลดความแรงลงเตรียมระวังนะครับ 29 พฤษภาคมถึง 1 มิถุนายนภาคใต้ฝั่งอันดามันจะมีฝนตกหนักอีกครั้งครับ เราจะกลับมาตามกันต่อในช่วงข่าววันใหม่เลยนะครับเพราะนี่คือ TV 360 สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย กาแฟบัดดี้บีน 3 in 1 Extra Roast